มาดูจอแท้กับจองาน AMOLED นะคะ Samsung เอ ห้า หนึ่ง ค่ะ มาดูว่าใครแยกออกไหม อันไหนเป็นตัวจอแท้ อันไหนเป็นจอ AMOLED เนาะ อันนี้หยกจะให้ดูก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้แยกนะคะ ว่าตัวไหนเป็นแท้ ตัวไหนเป็น AMOLED ค่ะ ดูสีกันซิว่า โอเคไหมสีจอ นี่ค่ะ ปรับไฟ อันนี้สว่างสุดนะคะ ทั้งคู่เลย อันลองปรับลง ลดลง นี่ ให้ดูว่ามีใครแยกออกบ้าง อันไหนแท้ อันไหน AMOLED คะ นี่ Samsung เอ ห้า หนึ่ง เหมือนกันนะคะ นี่ คนละสี ตัวนี้จะเป็นงาน AMOLED นะคะ นี่ นี่ค่ะ สแกนนิ้วได้ ตัวนี้ก็คือจะมาพร้อมเคสเลย เป็นจอเต็มแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นจอแท้คู่ตัวมากับเครื่องเนาะ ตัวนี้ก็คือว่าบอร์ดเขาเสียนะคะ เราก็เลยแยกแยกออกมาให้ลูกค้า เพราะลูกค้าเลือกเป็นจอแท้ไปนะคะ อันนี้คือเครื่องของเราเองนะคะ นี่ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้งานไหน ถ้ามีจอแท้เราก็จะบอกว่ามีจอแท้ ถ้ามีแต่ AMOLED เราก็จะแจ้งว่ามีแต่ AMOLED นะคะ นี่ของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ถ่ายก็จะดึกๆหน่อยเพราะว่าเนี่ยสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ แสงมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มันไม่ได้ถ่ายตอนกลางวันนะคะ ตัวนี้ก็คือเนี่ยให้ดูว่าแตกต่างกันเยอะไหม สแกนนิ้วมือได้เหมือนกันทั้งคู่นะคะ แต่ถ้าคนที่หาซื้อไปเปลี่ยนเองต้องเช็คด้วยนะคะว่างาน AMOLED เนี่ยมันจะมีงานถูกงานแพงต้องดูนะคะ บางอันจอไม่เต็มนะคะ พวกจอไม่เต็มก็จะเป็นพวกขอบดำที่หนาๆขึ้นมาเป็นหยดน้ำนะคะ ให้ดูกันให้ดี อ่ะ นี่ค่ะ เปรียบเทียบให้ดูสำหรับใครที่หาจอ แล้วจอแท้ไม่มีถามว่าใช้งาน AMOLED แทนได้ไหมใช้ได้นะคะ โอเคอยู่ไม่น่าเกลียดนะ ใช้แทนกันได้เลยนี่ค่ะ อันนี้ในกรณีที่ว่าตัวนี้ไม่มีนะ อันนี้คือจะเป็นคู่ตัวมากับเครื่อง ถ้าใครต้องการอยากได้จอแท้จริงๆ ก็ต้องเปลี่ยนที่ศูนย์นะคะ ถึงจะได้จอแท้ อันนี้คือเรามีเครื่องเสียนะคะ แต่จอเราใช้ได้นะคะ นี่ ก็เลยเอาให้ลูกค้าเลยลูกค้าขอเป็นแท้นะคะ แต่ก็ดูสภาพเครื่องที่มาเนี่ย คือเคสเดิมของลูกค้าคือมันแตกหมดเลย แล้วก็เลยเปลี่ยนให้ทั้งโครงเลยนะคะ นี่ใช้งานได้นะแต่ว่าสีอ่ะมันก็จะต่างกันนิดนึง ตรงที่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ต่างกันนะต่างกัน สีตัวนี้มันก็จะแรงหน่อยเหมือนว่ามันจะแข็งกว่า จากสัมผัสที่เรียกตาเรามองเนาะแต่อันนี้สีมันก็จะนวลๆหน่อยนี่ สีมันไม่ได้แรงไม่ได้จัด เดี๋ยวให้ดูผ่านกล้องนะคะอ่าแต่โต๊ะก็จะรกเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้เก็บร้านนะไม่ได้เก็บเนาะเพราะมันดึกแล้วนะคะนี่อันนี้กล้องของจอแท้นะคะ นี่ จอแท้เวลาเข้ากล้องก็จะประมาณนี้ ลองเป็นจอ AMOLED เข้ากล้องโฟกัสดีเหมือนกันไหมนะคะดูอีกตัวหนึ่งค่ะ อ่ากล้องของ AMOLED นี่นะคะ อันนี้เฟรมภาพน่าจะตั้งขนาดไม่เท่ากันอ่ะตั้งเต็มนี่สีมันก็จะอันนี้แข็งกว่าเนาะตัวของจอแท้สีมันจะนวลจะสวยกว่าเยอะเลยเนี่ยค่ะ ข้อแตกต่างอยู่แค่ประมาณนี้ ถามว่าผิดเพี้ยนกันเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ใช้แทนกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ